สวัสดีค่ะ อัปเดตลูกแม่จิงจิงทานอาหารเนาะ ก็ผูกเชือกประจำตัวให้แล้วนะคะ ลูกค้าเนอะQ1 กับ Q2 ตัวผู้นะคะเนาะได้เลือกตัวกันไปแล้วนะคะ ตอนนี้ก็จะเหลือแต่ตัวเมียนะคะ เดี๋ยวจะมีลูกค้ามาเลือกที่ฟาร์มนะคะสำหรับ Q1 เนอะก็ตามที่นัดไว้ในไลน์นะคะ Q2 Q3 Q4 นะคะ ลูกค้าเนอะก็แข็งแรงกันดีนะคะ โวยวายเลยนะ อันนี้จะเป็นมื้อเช้าของเขานะคะ โอเคเนาะก็อาหารที่ใช้นะคะ ก็โรเยนคานินนะคะสูตร starter ดูตรงนี้เหมือนเดิมนะคะ ลูกค้าเวลาซื้อเนาะนะคะ อาหารจะแช่น้ำร้อนให้นิ่มนะคะ 5 นาทีนะคะ จะอืดอย่างนี้เนอะลูกค้าเนาะนี่นะคะ ไม่ต้องไปเทน้ำออกนะคะ มันจะดูดซึมเข้าไปเลยนะคะ ก็เดี๋ยวให้เขาทานนะคะ ที่ฟาร์มให้ทาน2มื้อนะคะ เป็น เช้าแล้วก็เย็นนะคะ ถ้าทานมื้อกลางวันจะทานน้อยหน่อยเนอะก็แล้วแต่ลูกค้าสะดวกเนาะ ก็ปรับเวลาได้นะคะ